แม่ไม่รู้จะทำยังไงดี
แม่ว่าพี่จิตรเขาจะทำไงอะ
มันไม่ยอมหรอก เอ็งฟังมันพูดไม่รู้เรื่องเลยหรือไงฮะ มันน่ะหลงรักคุณนายจนหน้ามืดตามัว ส่วนลูกเนี่ยไม่รักเลย
แม่ว่าเป็นเมียหรือยัง
ก็เนี่ยแหละที่กูกุ้มอยู่เนี่ยก็เพราะกูไม่รู้ไง ปอง หรือว่าเราไปหามันอีกทีนึง ไปขอร้องมัน
แม่ จะไปทำไม จ้างเขาก็ไม่ยอมหรอกเขาบอกแล้วว่าเขาไม่รักเขาไม่รักลูก
โอ๊ย กูจะทำยังไงดีวะ และที่สำคัญนะนะ มันอะเป็นเมียเขาหรือยัง ถ้าเป็นแล้วก็
จบ
จบยังไง
ไอ้โศกก็ต้องหนี ฉันพามันหนีเองแม่
ก็คงต้องหนี แต่ว่า แล้ว คุณนายเขาจะยอมเหรอวะ เขารักมันจะตาย และไอ้โศกมันก็รักคุณนายเหลือเกิน โอ๊ยกูจะเป็นบ้ากูจะเป็นบ้าแล้วกูจะเป็นบ้า
อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ ฉันเอง
สุดจิต
ฉันชื่อปรียากมล สุดจิตตายไป ตั้งแต่วันที่พ่อจะเอาฉันทำเมียนั่นแหละ แม่ ฉันมีธุระจะพูดด้วย
เดี๋ยว เรื่องอะไร ฉันรู้ด้วย แกหายไปไหนมา
ฝากเงินไว้ให้ดอกโศกด้วย
แล้วไง
อ่ะ ก็เหมือนตอนที่ฉันฝากเงินมาให้เขา แล้วพ่อเอาของเขาไปใช้หมดไง
ใครบอกแก
ฉันน่ะไม่รู้จักพ่อเหรอ ก็หวังว่าคราวนี้ จะเหลือเงินไว้ให้ลูกฉันมั่งนะ ไม่เอา แม่
แล้วฉันล่ะ ฉันไปด้วย ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องมันจะจบยังไงอ่ะ จะได้ช่วยพี่คิดไง
ตามมา
พี่จิตร
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง